เลยกับบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะคะ ก็มีข่าวของทั้งจัสตินบีเบอร์และเซเลน่าโกเมสมาอัปเดตกันนะคะ เมื่อฝ่ายหญิงค่ะ เปิดตัวหนุ่มคนใหม่พร้อมโชว์หวานแบบสุดๆนะคะ ผิดกับจัสตินที่บาดเจ็บจนไม่สามารถบำเพ็ญประโยชน์ตามศาลสั่งได้ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปอัปเดตอาการของบ๊อบบี้คริสติน่าลูกสาวของวิตนีย์ ฮุสตันนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมา หลังจากที่เธอจมน้ำในอ่างอาบน้ำค่ะ
ตั้งแต่บ๊อบบี้คริสติน่าจมอ่างอาบน้ำจนอาการโคม่ายังไม่ได้สติ ก็มีข่าวลือออกมาเป็นระยะว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ล่าสุดเว็บไซต์ ที เอ็ม ซี ก็รายงานว่า ครอบครัวฮุสตันตัดสินใจจะถอดเครื่องช่วยหายใจเพื่อให้บ๊อบบี้จากโลกนี้ไป ในวันเดียวกับที่วิตนีย์ฮุสตันแม่ของเธอเสียชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เมื่อ สาม ปีก่อนค่ะแต่ญาติของบ๊อบบี้บราวน์พ่อของบ๊อบบี้คริสติน่าก็ออกมายืนยันว่าอาการของเธอเหมือนจะดีขึ้น และทุกคนก็ได้แต่ภาวนาให้เธอหายเป็นปกติ โดยตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนถึงสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวคนเดียวของวิทนีย์อยู่ในอาการปางตาย และมองว่านี่เป็นคดีอาชญากรรมไม่ใช่อุบัติเหตุค่ะ ส่วนทนายความของนักร้องหนุ่มจัสตินบีเบอร์ก็อ้างต่อศาลว่าบีเบอร์มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรงจากการเล่นฟุตบอลเมื่อต้นเดือนมกราคม จนไม่สามารถบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้ครบตามที่ศาลสั่งจากคดีปาไข่ใส่เพื่อนบ้านเมื่อปีก่อนนั่นเองค่ะ แต่ยืนยันว่านักร้องคนดังจะกลับมาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์รวมถึงเข้าคอร์สควบคุมอารมณ์โกรธได้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนรายงานตัวต่อศาลครั้งหน้า สิบเอ็ด พฤษภาคมอย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายด้วยอดีตคนรักของบีเบอร์อย่างสาวเซเลน่าโกเมสที่ล่าสุดเธอก็ลงภาพสนิทสนมกับหนุ่มเซตในอินสตาแกรมเหมือนเป็นการ confirm เรื่องรักของทั้งคู่ไกลๆค่ะ ก่อนหน้านี้เซเลน่าถูกจับตาว่าเธอได้หนุ่มเซตมาดามหัวใจแทนบีเบอร์แล้ว เพราะช่วงนี้ทั้งคู่ทำตัวติดกันตลอด แถมยังโชว์หวานแบบไม่แคร์สื่ออีกด้วยค่ะ